ยอดวิวไม่ใช่ศัตรู แต่ความเปรียบเทียบต่างหาก ที่ ฆ่าเราแบบเบาๆนะครับ คอนเทนต์นะครับ มาได้ 3 วันนะครับ ยอดวิวไม่ขยับเลย 3 วัน 4 วันแล้วนะครับทำมานะครับ <laughs> ใจเริ่ม ไหวๆนะครับ ใจเริ่มหวั่นๆนะครับโอ้นะ เลื่อนไปเจอแต่คนอื่นเลย ไม่เจอคลิปตัวเองเลยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ อ้าว เพิ่งเริ่มเหมือนกันแท้ๆ แต่ยอดวิวเขา ไปหลักหมื่นหลักแสนแล้ว เจ้าคือเก่งแท้น้อเนาะว่าข่อยเฮ็ดซุมื้อซุมื้อข่อยคือบ่ทันเจ้าน้อเนาะ <laughs> นะครับ นะครับ คิดมากไปหรือเปล่านะครับ ทันทีนะครับที่ เราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ มันจะทำร้ายเราเองนะครับ รู้ไหมนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ คอนเทนต์นะครับ ก็ไม่สนุกเลยนะครับ ทำอะไรก็ไม่อยากจะทำนะครับ เห็นแต่คนอื่นเขาวิ่งปุ๊บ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 นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเปรียบเทียบคนอื่นนะครับ เพราะจากที่เราเคยทำด้วยใจนะครับ กลายเป็นนะครับ ทำเพราะอยากแซงคนอื่น นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ อยากแซงคนอื่นนะครับ อยากดังอยากปังกว่าเขานะครับ มันก็เลยไม่มีความสุขนะครับ มันก็เลยไม่สนุกนะครับ ทุกคนนั่นแหละนะครับ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ เพื่อน เราทำด้วยใจของเรานะครับ <coughs> นะครับ มันจะไปได้ดีเอง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องใจร้อนนะครับเพื่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทุกคนนะครับ มีเส้นทางของตัวเองนะครับเห็นไหมแมนบอเขามีเส้นทางของเจ้าของอยู่แล้วครับอย่า เขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้นะครับคิดแบบนี้คิดบวกเข้าไป <laughs> จักหน่อยนะครับนะ เขาอาจจะมีทีมนะครับ มีทีมเวิร์กนะครับทีมเวิร์กกว่าเรานะครับ เราทำคนเดียวอ่ะนะเนาะนะครับ ทีมเขา work ทีมเขาดีนะครับเขามี ผู้คอยดูแลเขานะครับ แต่เราทำแบบนี้เราพยายามแล้วนะครับ ใช่ไหมเขาอาจจะซ้อมทุกวันนะครับซ้อมมาก่อนเราก็ได้นะครับ แต่เขาไม่เริ่มทำพร้อมเรานะครับนะครับ หรือเขาอาจจะมีคนนะครับ แอบงบนะครับ 4-5 พันก็ได้นะครับ นะครับ <laughs> งบเขามีงบนะครับเขาโปรโมทคลิปเขานะครับ มันปังนะครับโปรโมทคลิปเชื่อไหม <laughs> ไม่เชื่อก็รอนะครับปังแน่นอนนะครับถ้าโปรโมทคลิปนะครับ <laughs> ไม่บอกใครนะ <laughs> ให้บอกใครนะครับ นะครับ อย่าเอาผลลัพธ์ของคนอื่นนะครับ มาเปรียบเทียบกระบวนการของเรานะครับนะครับ เพราะถ้าเรานะครับมัวแต่นะครับดูคนอื่นนะครับนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะไม่มีเวลานะครับ ลงมือพัฒนาตัวเองเลย นะครับ มัวแต่ไปดูคนอื่นเก่งแท้คักแท้เนาะบ่มีเวลาพัฒนาตัวเจ้าของเลยนะครับมุ่งเบิ่งตะกี้ก็สนใจแล้วเขามันก็ไปได้ครับมันก็ดังคักแท้เด็กอีดังคือมึงนะ <laughs> นะครับ คอนเทนต์นะครับจะดีขึ้นนะครับ ไม่ใช่เพราะเราวิ่งแข่งกับใครนะครับ แต่เพราะเรากลับมารักงานของเราจริงๆ อีกครั้งนะครับ อีกครั้งเรารักงานเราพัฒนามุ่งครับ พัฒนาไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ จะดีกว่านะครับ เพื่อน นะครับสรุปนะครับเพื่อน ยอดวิวนะครับ ไม่เคยหลอกเรานะครับ แต่มุมมอง ที่เอาตัวเองนะครับ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ มันทำร้ายเราทีละนิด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 นี่มันฝังนะครับ มันฝังรู้ไหมนะครับถ้าอยากปังนะครับ เพื่อน อย่าเพิ่งมองว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ ให้ถามตัวเองก่อนว่า เรานะครับ ทำ ตามด้วยใจที่เรามีอยู่ไหมนะครับ เราทำใจที่เราชอบไหมนะครับเพื่อนๆแค่นี้เลยนะครับ แล้วเราจะไปได้ดีนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะทุกอย่างนั้นเปลี่ยนได้เสมอนะครับ จากใจผมช่างสัญชัยนะครับ